ทุนการศึกษาเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในความสนใจของน้องๆหลายๆคนเลยนะคะ พี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนเลยที่กำลังมองหาแหล่งทุนทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ เพื่อจะหาทุนที่เหมาะสมกับตัวน้องๆที่สุด สำหรับในบทเรียนนี้นะคะ พี่จะแนะนำแหล่งทุนทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศคร่าวๆ ให้น้องๆได้ใช้พิจารณาว่าเราควรเลือกทุนแบบไหนดีนะคะ พี่จะแนะนำทุนในไทยก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1. ทุนสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สำนักงานกพ.เป็นทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไปค่ะ 2. ทุนสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช. เป็นทุนการศึกษาเพื่อส่งเสริมการแสดงออกทางความสามารถ รวมถึงการพัฒนาศักยภาพด้านการทำวิจัยและก็สร้างผลงานผ่านโครงการต่างๆ 3. ทุนมูลนิธิยุวพัฒน์เป็นทุนสำหรับนักเรียนยากจนที่กำลังเรียนอยู่มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 เฉพาะนักเรียนในโรงเรียนเครือข่าย โครงการร้อยพลังการศึกษา หรือมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 นักเรียนที่เลือกเรียนต่อสายอาชีพเท่านั้น โดยจะได้รับทุนการศึกษาจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือปวช 3 ค่ะ 4. ทุนการศึกษาของมูลนิธิจรูญเอื้อชูเกียรติ ครอบคลุมการศึกษาสายสามัญในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายถึงอุดมศึกษา และการศึกษาสายวิชาชีพได้แก่ ปวช ปวส เป็นทุนฟรีไม่มีเงื่อนไข คุณสมบัติของผู้รับทุนคือ เป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่นอกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีผลการเรียนดีตามเกณฑ์ที่มูลนิธิกำหนดค่ะ 5. โครงการทุนนักเรียนแลกเปลี่ยนเต็มจำนวนและบางส่วน กันซินีสคอลาชิพ เป็นการสอบแข่งขันชิงทุนการศึกษาโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เพื่อให้นักเรียนที่มีผลการเรียนดีและโดดเด่น ได้มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนระยะเวลา 1 ปีการศึกษาค่ะ 6. ทุนการศึกษาจากมูลนิธิหอการค้าอเมริกันในประเทศไทย ในแต่ละปีนะคะ มูลนิธิจะคัดเลือกนักเรียนในระดับปริญญาตรีที่กำลังขึ้นเรียนชั้นปีที่ 2 เข้ารับสนับสนุนด้านทุนการศึกษาสำหรับการเรียนในอีก 3 ปีที่เหลือค่ะ นอกจากนี้ยังมีทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหลายๆ สถาบันในประเทศไทย น้องๆสามารถไปสืบค้นหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ นอกจากทุนการศึกษาในไทยแล้วนะคะ พี่จะแนะนำทุนการศึกษาต่างประเทศให้น้องๆได้ดูจากคร่าวๆ ซึ่งเป็นทุนเรียนฟรี แต่ต้องศึกษารายละเอียดและเงื่อนไขในการรับทุนให้ละเอียดด้วยค่ะ ทุนการเรียนต่อประเทศสหรัฐอเมริกา ทุน Fulbright Scholarship ทุนเรียนต่อประเทศในยุโรป ทุนสหภาพยุโรป Erasmus Mundus สำหรับรายละเอียดหรือเงื่อนไขต่างๆของการรับทุน น้องๆสามารถศึกษาได้เพิ่มเติมจากเอกสารประกอบของบทเรียนนี้ค่ะ และบทเรียนถัดไป พี่จะแนะนำน้องๆเพิ่มเติมในเรื่องของการกรอกใบสมัครแล้วก็เอกสารที่จะใช้ในการขอทุน แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนสุดท้ายค่ะ